เอ๊ะมันเบา มันจะใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันหนัก
ไกลที่ไหนก็หนัก
350 กรัม
ก็หนักสิ
หึ
สี่ถึง อ่าแล้วเป็นกิโลช่างก็ตายแล้วเขียนมา
โอ้โหแต่ดูพัสดุดูกล่องดิ โอ้โห ตาย เฮ้เน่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 โอ้โห จิ๋วมาก
เท่าไหร่รวม
พัน เพราะว่าถ้าซื้อมันมียี่ห้อที่
ถ้าซื้อไม่ดี
นั่นแต่หนูกลัวแบบว่า
พานาโซนิก
ช็อตเพราะว่านี่เขารับประกันมอเตอร์ก็เลยซื้อพานาโซนิกมา
ดีนะไว้เป่าผม
โหไม่เห็น นี่หัวเป่า กูจ๋าบอกว่ากูจ๋าใช้พานาโซนิกแม่ซื้อให้ตั้งแต่เด็กแหละ ยังไม่พังเลยจนตอนนี้ นี่เป็นคู่มือโหจิ๋วมาก แต่นี่มันเป็นของญี่ปุ่นไงไม่เป็นรับประกัน
ถูกเลยว่าอันนี้ก็ถูกแล้ว
โอ้จิ๋วมาก คิดว่าใหญ่เห็นในรีวิวมันใหญ่อะแต่ถ้าหนักใครจะอยากใช้เลยเนาะเอาเลยเฮ้ไหนดูสิ
มันเป็นยังไงวะหรือมันหักได้
นี่แกตื้อไหนดูซิมีรอยอะไรหรือเปล่าเอ๊ะไม่อะไร
มันเป็นรูปร่างนั้นอ๋อมันหักได้
ใช่ มันพับได้ ดูมันดูก้องแก๊งกันเนาะ
ถ้ามันหนักมากช่างก็ไม่ใช้ มันมีฐานรองรับไง